ครับ สวัสดีครับ พบกับผมทองสุข นกเขาใหญ่เมืองแพร่ ผมมาต่อนกครับ <coughs> มา ปราบไม้ ข้างทางครับ มันกำลังสิเฮ็ดทางรถไฟทางเส้นทาง มาอยู่ป่า นี่ แต่ก่อนผมเอาไอ้เจ้าลี่จ่อยมาขึ้นกกสะเดาน้อย แต่ว่าผมอยู่ฝั่งพุ้น บ้านนี้เขาจะเอาดินมาถมพุ้นแหละ บ้านผมก็สิ คาดว่าสิ มันบ่มีต้นสิใส่ครับ ก็สิไปใส่ต้นสำสาล่ะ คาดว่า คิดว่านะ เบิ่ง คันแม่นมานั่งตั้งอยู่นี่ ตั้งอยู่นี่ใส่ภูมิพุ้น ต้นสำสาพุ้นล่ะ เบิ่งทำเลแหละ คือสิพอได้ห้อยอยู่ เอ้า มากับคำหมาน กับลุงโลด เอาลุงโลดออกมานำ แปลว่าบ่มีหม่องลงครับ นกดิน บ่ต้องไปคิด เพนียดก็บ่ได้แซมละ เอาเข้าละ เพนียดก็ได้ แห้งๆ นี่ล่ะ ใส่มาโลด เอ้า ลุ้นมึงครับอาจารย์ เป็นจั่งใด แดดไวครับ ช่วงนี้ แดดฮ้อน ได้ไม้หนึ่งก็ถือว่าโอเคละ ได้ไม้หนึ่งนี่ก็แดดแล้ว เอ้า ลุ้นไปนำกันครับอาจารย์ เป็นจั่งใด ครับ เอา ลุ้นเบิ่ง เป็นจั่งใด ต้องโดดขันจวดๆ อยู่ ใจเย็น ใจเย็น <laughs> เรียบร้อยครับ เข้ามา โอ้ เต้นเป็นเต้น ก็เกือบสิบ่ได้โตแล้วครับ เพนียดผมจักเป็นหยัง เข้ามาเหยียบทีแรกบ่ลั่นครับ <laughs> เพนียดบ่เหยียบทีแรก ว่าสิบ่ได้โตแล้วครับ ก็เต้น จักเป็นหยัง ปกติมันสิลั่นไวนะ ผมก็เลยปรับเฮ็ดให้มันสิลั่นช้าเด้ ว่ามันยามเอาขึ้นนะครับ ยามแต่เฮาเอาขึ้น แต่เฮาสาวขึ้น สาวขึ้นแล้ว เพิ่นอยากลั่น เพิ่นอยากลั่นก่อนซุเทื่อนะ ผมก็เลยเอาให้มันสิลั่นยากแหน่จักหน่อย บ่แม่นแนวครับ เอามาเหยียบทีแรกอะ อุ้ย มาทีแรกก็บ่ลั่นละ เหยียบ <laughs> เอา ขนแตกบึ้นๆ เอาไปเบิ่งโตมันบาดนี่ โตมันลงมาเบิ่ง คือคู่ดีแท้ ลังตั้งลังตั้งดีแท้ เหยียบจังได๋จังบ่ลั่นทีแรก ว่ามันสิบ่ได้โต ว่ามันสิบ่ได้คลิป <laughs> เหยียบบัดโดดออกแฮง ย่านเพิ่นลั่น แนวเคยเป็น คันบ่ลั่นตอนเหยียบกับบัดนี้เพิ่นสิลั่นนะ แต่เขา <laughs> จบเจือเพิ่นบ่ลั่น เอ้า บ่ลั่นก็คาดว่ามันต้องมาอีก ค้อนมันเคยเหยียบไปจังได๋มันก็เหยียบละ คิดว่า ความคิด ความคิด <laughs> ไปชมโตมันอยู่รถ เป็นจังใด เขาเจ้าเฮ็ดทางรถไฟ เขาเจ้าเอากองดินมา เอาดินมาเท มื้อใดละสิปรับ แต่ว่ายังมีอยู่ มียังคู่สนั่นอยู่ แต่ว่าก็สิใส่ไม้เดียวนี่แหละครับ สวย มันแดด ก็บ่สวยดอก แต่ว่ามันแดดฮ้อนไวครับ เป็นตาเป็นลมเป็นแล้ง <laughs> ถ้ามันแดดอะไรก็ได้ อายุหลายล่ะ ย่านเทื่อมันวิ่งมันเวียนมายาก มันแฮงคันแดด เพิ่นว่ามันเป็นพวกฮีทสโตรกฮีทสเตกเพิ่น อ๋อ บ่ฮีทบ่เฮิดนำหมู่ล่ะ สุขภาพดีอยู่เด้ล่ะแต่เก่า ตัวมันหอๆนี่ละ ตัวขนหางวากๆนี่ละ โอ้ย แล้วมันตัวใหญ่แต่นกเสียงน้อย จังใดบ่เกี่ยวกับเสียงเนาะ คนคือกัน คนเสียงน้อยผู้บักใหญ่ คนเสียงใหญ่ผู้บักน้อยก็มี <laughs> มันบ่เกี่ยวกับเสียงเพิ่นว่า มาตรฐานเดียวละ เจ้าคำหมาน นี่ ขนหางโลนกากๆ นกขนโลนกับนกไทยขน ไทยขนก็ถือห้องมองหาวหาวคือเก่า ขนกากสาก ก็ใกล้สิเบิด บู๊ ขนโตขนหยังมึงเนี่ย นกขนโลน นกไทยขน ปกติ ปกตินกขาเหลือง ขาเกี่ยวหลุมบุ่ม ก็ใกล้สิเบิดยามแล้วครับ มัน นกอยากหลายอยู่ แต่ว่าบ่อยากขันครับ ช่วงนี้ เป็นบ่หาวบ่คึกแล้วครับ เริ่มละ นี่ก็ใกล้สิสิ้นเมษาละ 20 กว่าละ 25 26 มื้อนี้ วันนี้วันที่ 26 พุ้น แต่ว่าคลิปจักสิลงมื้อใดเด้อ <laughs> เอ้า มาตรฐานคือเก่าครับ กับเจ้าคำหมาน ลุงโลดบ่ได้ลง กะคันเสียวนกดินลง หม่องลงกะยาก นกดินกะกำลังเล่นหลายโตครับ ลูกอังโลพวกที่เหลือแบ่ง <laughs> พวกที่เพิ่นบ่เอา อันนั้นเพิ่นส่วนมากก็สิ เพิ่นก็ว่าให้เอาตัวนั้นตัวนี้ก็ยามเพิ่นสั่ง เพิ่นบ่เอา พวกที่บ่เอาเป็นคู่ ก็เอาฮูปให้เพิ่นเบิ่ง เอาปลอกขาสีหยัง เอาปลอกขาเท่าใดให้เพิ่นเลือกนะครับ ละบาดเพิ่นก็เลือกเอา ละซุมเพิ่นบ่เลือกบาดอยู่นำผม มันมีสองตัว มี 09 กับปลอกขาสีทอง แม่นหยัง 331 บ่ จั่งใด ละเล่นละครับ แต่ว่าบ่ทันได้เอาออกต่อเบิ่ง เล่นดี แต่ว่าพวกปลอกขา พวกส่งไปทาง พิโลก ศรีเกษ สุรินทร์ แล้วก็ไปอำนาจ ไปอำนาจนี่บ่ทันได้เอาต่อ แต่ว่าเล่นเอาลงดิน เอาลงดิน เอาลงหยังฝึกเป็นแหละ ขันละเพิ่นว่า กะดีใจครับ ลูกนกในค่ายที่ผสมออกมาเล่นได้ ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจแหละครับ กับผู้ที่ผสม ผู้ที่ผสมนกออกมาได้ลูกได้เต้ามันออกมาเล่นได้ก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่อ้ายน้องคือเก่าล่ะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามาชมช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่มาโดยตลอด ฮ้อน แดดฮ้อน <laughs> ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ครับ ครับ สวัสดีครับ ไป ไป ไป